สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมาฝาก แฟนๆกันหนึ่งคู่เป็นการพบกันระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจอกับแอสตันวิลล่าฟอเรสต์นี่แพ้มารัวๆเลยนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาแพ้รวดเลยนะครับเกมล่าสุดนั้นไปเยือนเลสเตอร์แพ้ไปขาดลอยนะครับศูนย์ประตูต่อสี่เนี่ยที่วิลล่านะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทไม่ดีช่วงนี้ก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสามนัดหลังนี่เก็บมาห้าแต้มเสมอซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดไปเยือนลีดนะครับ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ยังไม่มีมุซ่าอ่ามีอาคาเต้นะครับกองหลังที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับหน้าเป้าใช้ไตโวอโวนิยี่เช่นเดิมนะครับส่วนวิลล่านะครับวันนี้ยังไม่มีลูก้าดีนนะครับเดียโก้คาร์ลอสรวมถึงบูบาก้ากามาร่านะครับกองกลางตัวหลักที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับวันนี้สามตัวรุกเป็นอิลิเมโนบูเอนเดียนะครับโอลิวัตกินยืนหน้าเป้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคูตี้ฟลิเป้คูตินโยนะครับคู่นี้สูสีแน่นอนนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้วิลล่าบุกมาต่อนะครับแต่ถ้ามองถึงระบบทีมต้องบอกว่าวิลล่านั้นดูเหลื่อมกว่านิดๆนะครับรวมถึงเกมรับของฟอเรสต์ยังไม่ค่อยนิ่งเสียประตูง่ายไปนิดนึงนะครับวันนี้ฟอเรสต์เล่นในบ้านก็จริงแต่เชื่อว่า วิลล่าที่ทรงบอลดีกว่าน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้แฮนดิแคปเปิดมา ศูนย์จุดสองห้า กัดฟันเชียร์แอสตันวิลล่าครับผมเชื่อพวกเขามีดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้สำเร็จกัดฟันต่อแอสตันวิลล่าไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ